แอนนี่เนภาเดือนขนทศนะคะ ตัวแทนบริษัทนายากีนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่มาลัยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่มาลัยคะวันนี้นะคะ ถือเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะ พอดีว่าแอนได้มีโอกาสเนาะมากับคุณมาวินนะคะ แล้ววันนี้ก็บริเวณพื้นที่ตรงแถวนี้นะคะเขาเรียก
จ้ะ
จังหวัดพิจิตรนี่แหละค่ะในครอบคลุมเนี่ยคือน้องมาวินดูแลรับผิดชอบอยู่ แล้วก็ทานเซซามินทั้งนั้นเลยทีนี้จะถามก่อนว่าเป็นโรคอะไรคะ
จ้ะ เป็นโรคเข่าเสื่อมอยู่จ้ะ
เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ
ข้อเข่าเสื่อม
เป็นมานานหรือยังคะโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ย
อืมเป็นมาสี่ปีแล้วแหละ
เป็นมาสี่ปี
จ้ะ
ทานยาอะไรบ้างไหม
ก็ทานยาหมอก็ฉีดบ้าง
ค่ะ ก็ไม่หายไม่ดีขึ้น
ก็ยังไม่ดีขึ้น
แล้วมารู้จักผลิตภัณฑ์เซซามีนน้ำมันงาสารสกัดเย็นเนี่ย จากใครคะ ใครแนะนำ
จากไพฑูรย์จ้ะ
พี่ไพฑูรย์โอ้โห
จ้ะ
พี่ไพฑูรย์นี่ดังมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพี่ตัวพี่เขาเองสุขภาพไม่ดีทานเซซามีนไปแล้วก็คือเป็นอีกคนหนึ่งเช่นเดียวกัน
จ้ะ จ้ะจ้ะ
เราก็เลยอยากลองทานมั่งว่างั้นเถอะ
ใช่
กว่าจะตัดสินใจทานนี่นานไหม
ก็นานเหมือนกัน
เพราะอะไรคะ เพราะอะไร เพราะอะไร
ก็ก็ก็ ทุนน้อย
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 แล้วไม่มั่นใจในผลิตภัณฑ์ด้วยหรือเปล่าคะ อันดับแรกว่า
ใช่
ทานไปแล้วจะดีหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่
ทีนี้พอทานไปแล้ว อันนี้กระปุกที่เท่าไหร่คะ
กระปุกที่สองแล้ว
เข้ากระปุกที่สอง เข้ากระปุกที่สองนะคะท่านผู้ชม และทีนี้เมื่อทานไปแล้วเห็นความแตกต่างเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้น
ดี
ตาสว่าง
อืม จากเดิมตามันเป็นยังไงคะ
แล้วเข่า ขยนึกขยันไปได้ทั่วเลย ไปตัดข้าวดีดก็ได้
อืม
ไม่เหนื่อย
อืม คือเหมือน
ฉีดยาส้ม
อืม เหมือนดีดอะไรประมาณนี้นะ
ใช่
คือ
อยากจะทำ
คือไม่เหนื่อย ไปทำงานออกไปสวนไปส้ม
ใช่
สบายเลยนะคะไม่เหนื่อยนะคะ
สบาย
แล้วเปลี่ยนแปลงจากยังไงอีกคะ ทานเซซามีนเนี่ยเป็นอะไร ดี มันเปลี่ยนแปลงยังไงมั่ง
รู้สึกไม่เป็นเมนมาเจ็ดปีละ
ไม่เป็นเมนมาเจ็ดปีอะค่ะ
อยู่ๆกินมาได้ยี่สิบวันเมนแตกเลย
โอ้โห แล้วเป็นกี่วันครับ ประจำเดือน
สามวัน
อ๋อ เป็นสามวัน
สามวัน
นั่นไงคะ โอ้สุดยอดมากๆเลย ดีไหมคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้
รู้สึกว่าโล่งตัวเลย
โล่งตัวเลยสดชื่น
ใช่
แล้วที่ว่าทานไปแล้วเนี่ยตาแจ่มขึ้นก่อนหน้านี้ตาเป็นยังไงคะ
ตาแจ่มขึ้น มันฝ้า
มันฝ้า มัน
ออกแดดมองไม่ค่อยแจ่ม
มองแล้วมันก็เหมือนแสบตาเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ โอ้ สุดยอดมากๆเลยนะคะ เซซามินตัวนี้ แล้ววันนี้อยากจะฝากท่านผู้ชมทางบ้าน ให้หันมาดูแลสุขภาพกับกับผลิตภัณฑ์เซซามีน
จ้ะ
รบกวนพี่มาลัยฝากทางบ้านเลยค่ะ
เอ่อจากฝากทางบ้าน
ค่ะ
กินยานี่ได้เลยค่ะ
อ่า
กินแล้วดีมากเลยค่ะ
อ่า จะกลับมาสวย มาผิวใสเหมือนพี่มาลัย
<laughs>
แล้วที่สำคัญตอนนี้เข่าไม่ปวดแล้ว
เข่าไม่ปวดไม่เมื่อย
เข่าไม่เป็นไรแล้วนะคะ
ไปได้
ไม่เป็นประจำเดือนมานี่เจ็ดปี
เจ็ดปีแล้ว
มาเป็นนะคะ กลับเขาเรียกว่ากลับมาเป็นสาวสิบสี่อีกครั้ง ฮะอย่าลืมนะคะต้องลองนะคะใช่ไหมคะถ้าไม่ลองไม่รู้นะคะผิวพรรณเป็นปังแบบนี้นะคะฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยกับเซซามินน้ำมันงาสารสกัดงาเย็นกับเรานะคะวันนี้เราสองคนบอกลาท่านผู้ชมทางบ้านนะคะแล้วเดี๋ยวมาเห็นความเปลี่ยนแปลงบางทีครั้งหน้าอาจจะหุ่น
จ้ะ ใช่
firm fit มากกว่านี้ก็ได้นะคะกินผลิตภัณฑ์ของบริษัทนายกินวันนี้เราสองคนบอกลาท่านผู้ชมทางบ้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ